สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการสุดท้ายของผู้หญิง รายการ British Women Open สองพันยี่สิบสาม ณ Landywood Snooker Club เมือง Walsall ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่า น้องมิ้งสระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย เป็นตัวยืนในรอบ สิบหก คน พร้อมกับลีแอนอีแวนส์ อึ้งออนยี และใบพัดศรีราชา ทั้งนี้รายการนี้มีความสำคัญต่อลีแอนอีแวนส์และอึ้งออนยี ในการที่จะต่ออายุตั๋วเพื่อเล่นทัวร์นาเมนต์อีก สอง ปี หากได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ทางด้านน้องมิ้งสระบุรีเหลืออายุทัวร์อีก หนึ่ง ปี ส่วนใบพัดศรีราชาจะเริ่มแข่งในทัวร์นาเมนต์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ส่วนรอบคัดเลือกใช้ระบบ สองใน สาม เฟรม แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สี่ คน โดยคัดอันดับ หนึ่ง และ สอง ของแต่ละกลุ่มเข้ารอบต่อไป โดยมีพลอยชมพู เล่าเกียรติพงศ์อยู่กลุ่ม A นัดที่ หนึ่ง เอาชนะโซฟี่นิกส์ สองต่อศูนย์ เฟรม นัดที่ สอง เอาชนะเมรินโรแรน สองต่อศูนย์ เฟรม นัดที่ สาม เอาชนะลุยเล็กซิเชียบ สองต่อศูนย์ เฟรม ทำให้พลอยชมพู เล่าเกียรติพงศ์เป็นแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบสองไปพบกับชอยเพน ซึ่งพลอยชมพูเอาชนะ สามต่อศูนย์ เฟรม ทะลุผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับเทสซาเดวิสันจากอังกฤษ พิมพ์ชนกเพิ่มพูนอยู่กลุ่ม L นัดที่ หนึ่ง เอาชนะปาร์คจุงมิน สองต่อศูนย์ เฟรม นัดที่ สอง เอาชนะหลินชิ สองต่อศูนย์ เฟรม นัดที่ สาม แพ้จัสมิน โบโซเวอร์ สองต่อหนึ่ง เฟรม ส่งผลให้พิมพ์ชนกเพิ่มพูนเป็นรองแชมป์กลุ่ม ผ่านเข้ารอบสองไปแพ้ให้กับรีเบคก้าเคนนา สามต่อหนึ่ง เฟรม ทำให้พิมพ์ชนกตกรอบกลับบ้านก่อน ส่วนดาวดังจากจีน ไปอยู่หรูทำผลงานดีเป็นแชมป์กลุ่ม B ผ่านเข้ารอบสามสิบสองคน เอาชนะเดซี่เมย์โอลิเวอร์ สามต่อศูนย์ เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับเคเลตเบนดาม รอบ สิบหก คน มีคิวสาวไทย สาม คน ผ่านเข้ารอบ น้องมิ้งสระบุรีพบกับเจมี่ฮันเตอร์ คุณป้ามหาภัย เทสซาเดวิสัน พบพลอยชมพู เล่าเกียรติพงศ์ โดยผู้ชนะคู่นี้เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างมิ้งสระบุรีกับเจมี่ฮันเตอร์ ใบพัดศรีราชาพบรีเบคก้าเคนนา ผู้ชนะคู่นี้เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโรแลนด์อีแวนส์กับแมรีนวิลเลียมส์ ส่วนรอบ สิบหก คนไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ จะทำการแข่งขันกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวดเดียวจบ รอบ สิบหก คนถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ ใช้ระบบ สามใน ห้า เฟรม รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ สี่ใน เจ็ด เฟรม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ